ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ
โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะไป AraFamily อย่างที่เคยสวัสดีเนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือที่กำลังจะเปิดใหม่เร็วๆนี้นะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า Etheria Restart นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าในคลิปวิดีโอนี้ ผมจะหยิบยืมในส่วนของ tier list นะครับจากเว็บไซต์ของฝรั่งเนี่ยมาให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะเพราะว่าอัปเดตล่าสุดของเขาเนี่ยก็คือวันที่ 3 มิถุนายน ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเปิดในวันที่ 5 มิถุนายนเวลา 17.00 น ใช่ไหมครับ ก็คือเวลา 5 โมงเย็นของบ้านเราเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย tier list ตัวเนี้ยเขาจัดมาแบบตอนที่ตัวละครมันมีการ buff การ nerf แล้วก็มีตัวของ patch note มาแล้ว เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างน่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปด้วยเผื่อเพื่อนๆอยากมาดูเองนะครับว่าตัวไหนมันดี ตัวไหนมันไม่ดีเราแบบเข้าไปในเกมแล้วเรารี ID เจอตัวเนี้ยมันดีหรือเปล่านะครับจะได้มาดูเองได้ด้วยเนาะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ คือต้องบอกก่อนว่าเว็บไซต์เนี้ยมันดีอย่างหนึ่งคือเขาจะบอกเลยว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันเหมาะกับโหมดไหนบ้าง อย่างเช่นตัวนี้โหมด PVE เนื้อเรื่องใช่ไหม ตัวนี้โหมดตีบอส อันนี้ก็ตีบอสเหมือนกัน อันนี้ก็ตีบอส อันนี้ก็จะเป็น raid บอส5คน อันนี้ก็จะเป็น PVP ซึ่งนับตั้งแต่ PVP แบบ Real Time RTA PVP แบบตั้งทีมป้องกัน แล้วก็ Guild War ด้วย เพราะฉะนั้นระบบเนี่ยหลาย ๆ อย่างเนี่ย ถ้าเราอยากดูว่า เฮ้ยบอสที่เราต้องการตีใช่ไหม อันดับแรกเลยคือบอสตัวนี้ เป็นบอสที่เราสามารถฟาร์มหาในส่วนตัวของไอเทมเซตพลังโจมตีต่างๆ ใช่ไหมครับ ซึ่งเราต้องมาฟาร์มบอสตัวนี้ อ่ะ เรามีตัวอะไรที่แบบ เฮ้ย เราน่าหาบ้างใช่ไหมหลักๆ เรามาดู tier 0 tier 0.5 tier 1ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวละครเนี่ยเราก็ดูได้ว่า เฮ้ย ตัวละครสีส้มมันเป็นระดับ SSR ใช่ไหม แต่ว่าเราสามารถใช้ตัวละครสีม่วงระดับ SR ตัวไหนแทนได้ อย่างเช่น tier 0ก็จะมี 2 ตัวเลยนะที่เป็นตัว debuff ตัวนี้เป็นตัว sup ตัวนี้เป็น support แบบพวกสร้างโล่ เป็นพวก heal ใช่ไหมถ้าเราแบบเฮ้ยไม่มีตัวพวกเนี้ยเราก็มาดูตัวพวกนี้ต่อได้ หรือไม่ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ที่เป็นระดับ SR แจกฟรี เราก็สามารถมาดูได้ใช่ไหมแล้วก็บอสตัวที่2เนี่ยที่แนะนำคือบอสตัวนี้ เพราะว่ามันจะเป็นพวกเซตความเร็วเอาไว้ใช้ PVP หรือบางทีแบบความเร็วเราไม่พอ หลักๆเนี่ยเริ่มต้นมาเราต้องดันด่าน PVE ให้ไปตันก่อน เพราะว่ามันต้องการปลดล็อกตามเลเวลเรา สมมุติเราดันไปได้ถึงเลเวล 20 ระดับต่อไปอาจจะปลดล็อกเลเวล 30 นี่แหละคือ loop ฟาร์มบอสครับ เราก็มาฟาร์ม 2 บอสตัวนี้คือเอาง่ายๆนะ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวของ dungeon ใน 7K Rebirth อะไอดันเนี้ยเหมือนกับดันมังกร ดันเนี้ยเหมือนดันวัว ไอดันเนี้ยเหมือนดัน Hydra ซึ่งไอดัน Hydra เนี่ยจะเป็นพวก drop สายสถานะต่างๆ เหมือนกันเป๊ะเลยเหมือนที่ผมเคยบอกว่าเฮ้ยไอเกมเนี้ยมันคล้ายๆกับ Seven Knights Rebirth เลย แต่ต่างกันที่ระบบ PVP มันดีกว่าอะไรประมาณนั้น เพราะว่าจัดเซตของไอเทมอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกันเลย แต่ว่ามันแค่มีระบบสัตว์เลี้ยงเข้ามาใส่เพิ่มเติมแล้วก็เซตของเกมเนี้ยจะมี 12 ชิ้นอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็จะแบบมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้ มันมีการปรับบิวได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นหลักๆเลยเราก็จะมาดูว่าเฮ้ยเริ่มต้นมาเนี่ยเราควรหาตัวไหนบ้างใช่ไหมถ้าเราจะมาดูแบบครอบคลุมเลยนะครับ เอาไปชี้ไปที่ตัวละครตัวนั้น สังเกตตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น PVE tier 0ตีบอส5คนเนี่ย tier 1ใช่ไหม PVP เนี่ย tier 0ตีบอสตัวแรกคือตัวบอสตัวนี้ tier 0.5 ตีบอสตัวนี้คือ 0.5 ตีบอสตัวนี้คือ tier 0ใช่ไหมเพราะฉะนั้นหลักๆเลยเราหาตัวไหนบ้างเราก็มาดูได้อย่างเช่นตัวเนี้ยถ้าเป็นบอสตัวสายฟาร์มของเซตพลังโจมตีเนี่ยตัวเนี้ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขาค่อนข้างแนะนำนะครับ แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยสังเกตมันก็จะอยู่ tier 4 tier 2 0.5 นะครับ เราก็มาดูว่าเฮ้ยตัวละครตัวไหนเนี่ยในโหมดไหนเนี่ยมันเก่งบ้างก็แค่ติ๊กดูก็ได้นี่ครับ เพราะฉะนั้นตัวละครเริ่มต้นมาเนี่ยที่เราควรหาผมมองว่าควรหาตัวที่สามารถฟาร์มบอสเซตพลังโจมตีได้ก่อน เพราะว่าถ้าเราฟาร์มหาเซตพลังโจมตีได้ เราค่อยไปลงบอสอันอื่น เพราะว่า PVP เนี่ยยังไงคุณก็ต้องเล่นเซตความเร็วครับ เพราะว่า PVP มันเหมือนจะมีทีมถึกกับทีม speed ทีม speed นี่คือใครเปิดก่อนนี่แทบจะการันตีชนะ 100% เลยด้วยซ้ำนะครับ ยกเว้นเจอทีม CC ที่แบบมีแช่แข็งทั้งทีมอย่างเช่นไอตัวเนี้ยที่มันเป็นระดับ SR เนี่ยมันจะปล่อยตัวของหมึงน้ำแข็งมั้งมาโจมตีมีโอกาสติดแข็ง 2 3 4 ตัวเลยนะครับ หลักๆเลยตัวไหนที่ควรหาบ้างก็ เอาตรงๆเนาะไอเนี้ยแมสซี่อาร์ตเนี่ย โดน nerf ขนาดไหนเนี่ยก็ยังเต็งหนึ่งอยู่ดี เพราะว่าเป็นตัว damage DPS ที่น่าจะแรงที่สุดในเกมตีเป้าหมู่ด้วย ตีเป้าเดี่ยวด้วยประมาณนี้หรือว่าบางทีเราอาจจะหาตัวนี้มาแก้ขัดก็ได้หรือว่าไม่มีตัวละครระดับ SR ไอ SSR ก็ใช้ SR แทนก็ได้ไอพวกเนี้ย แล้วก็ตัวละคร debuff ครับ นี่ 2ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกนะ แล้วก็ตัวละคร support ที่ buff ซึ่งผมเห็นหลายๆคนเนี่ยถ้างบประมาณไม่เยอะก็เล่นตัวนี้ งบประมาณเยอะหน่อยก็ไปเล่นตัวนี้ธาตุมืดนะครับแล้วก็ตัวละครสาย support สร้างโล่ฮิวเลือดก็ เอาตรงๆนะถ้าให้ผมแนะนำคือไอ้ตัวนี้ เพราะว่ามันสามารถสร้างโล่จากพลังโจมตีได้ แล้วก็เป็นตัว damage ตัว CC ด้วยเพราะฉะนั้นคือทำมาแถมมันยังเป็นธาตุสีแดงอ่ะมันก็ไม่ใช่แสงมืดไง เพราะฉะนั้นก็สามารถเล่นได้ คือหลักๆเนี่ยหาตัวที่มันอยู่ในบอสตัว นี้น่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันเอาไว้ฟาร์มของเซตพลังโจมตีก็คือตัวประมาณนี้ แล้วพอเราฟาร์มได้เนี่ยเราค่อยไปฟาร์มเซตความเร็วเอามาไว้ PVP ก็ได้เผื่อใครอยากเล่นนะครับ ก็จะมีตัวละครประมาณนี้นะ สังเกตว่าหลักๆเลยเนี่ย ดันแทบจะทุกดันเนี่ยใช้ตัวคล้ายๆกันหมดนั่นแหละ แต่ว่าจะมีแค่ดันนี้กับดันนี้มั้งที่แบบมีการปรับเปลี่ยนหน่อยนะครับ แต่ว่าตัว support ตัว debuff เนี่ยยังเป็นตัวเดิมนะ เปลี่ยนแค่ตัว DPS ครับ เห็นไหมเนี่ยเปลี่ยนแค่ตัว DPS แต่ว่าตัว debuff เนี่ยมันก็ยังคล้ายๆเดิมเลยครับ เพราะว่ามันมีแค่ไม่กี่ตัวที่มันค่อนข้างเก่ง หลักๆก็คือจะประมาณนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เจอกันนะครับ ตัวไหนดีไม่ดีก็เอามาดูได้เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปให้เพื่อนๆไปดูแล้วกันนะครับเผื่ออยากเล่นทีมไหนอยากเล่นตัวไหนนะ เพราะว่าผมไปดู tier list ของยูทูบเบอร์ฝรั่งมาแล้วเขาก็ใช้เว็บไซต์ตัวนี้เหมือนกันเลย นั่นเองแล้วก็มันอัปเดตมาล่าสุดวันที่ 3 มิถุนายนไง 2 วันก่อนหน้านี้ เพราะว่ามันปล่อย patch มาแล้ว เพราะฉะนั้นตัวละครที่โดน nerf เนี่ยมันก็จะมีนะสังเกตตัวเนี้ยอ่ะมันน่าจะโดน buff ขึ้นมาเห็นไหมตัวนี้โดน nerf เห็นไหมครับมันจะ มีแบบสีแดงๆชี้ลงอันนี้สีเขียวชี้ขึ้นใช่ไหมซึ่งตัวเนี้ยโดน buff มา แล้วฝรั่งอ่ะเชียร์ให้เปิดตัวเนี้ยตัวแรกมากเลยเพราะฉะนั้นก็ลองมาดูเองแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆแบบถูกใจตัวไหนหรือเปล่านะ แต่ว่าตัวเนี้ยโดน nerf มาแล้วแหละ แต่ตัวอื่นมันโดน nerf เยอะกว่าไง มันก็เลยแบบเด้งขึ้นมาตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ถูกใจด่านไหนอยากฟาร์มด่านไหนบอสตัวไหนก็มาฟาร์มเอานะครับ มาเลือกตัวละครเอา ซึ่งผมแนะนำเป็นบอสตัวเนี้ยก่อนเลย คล้ายๆกับ Seven Knights Rebirth เลย ซึ่งมันนับว่าเป็นมังกรแหละ ไอ้นี่เป็นวัว ไอ้นี่เป็น Hydra นั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆ ฟาร์มเสร็จก็คอนเทนต์ end game ก็ไป PVP ต่อ แต่ว่าเกมEtheria Restart เนี่ย มันจะมีในส่วนของ RTA ด้วยที่สามารถเล่นแบบ Real Time สามารถแบนตัวละครกันได้ อะไรประมาณนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน ซึ่ง อีกหนึ่งสิ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจคือตัวละครที่เขาแบนใน arena ระดับสูงๆอ่ะที่ประมาณ 3,000 แต้มอ่ะ คือแม่งแบนตัวฟ้ากับตัวม่วงกันเว้ยที่ผมเห็นเขาแบนนะคือแบนในตัวเฮียเนี่ย กับแบนในตัวเนี้ยแล้วก็มาแบนไอ้พวกตัวเนี้ย หลักๆคือแบนตัวม่วงกัน แล้วก็จะมีบางตาที่แบนตัวแมสซี่อาร์ตบ้างแต่ว่า comp หลายๆ comp เนี่ยเหมือนกับแบนตัวฟ้ากันกลัวตัวสีฟ้าก็แปลกเหมือนกัน นะก็หลักๆประมาณนี้แล้วกันครับ ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เนาะก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ